สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ โลน่ามานี่ก่อน โลน่ามานี่ โลน่านั่งลงค่ะ อิสตุ เก่งมากค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีทำความสะอาดฉี่ของโลน่าค่ะ ออกไปบ้านซะนานเลย โลน่าทนไม่ไหวค่ะ ก็เลยฉี่ใส่บ้าน โลน่าจะเป็นอย่างนี้ประจำค่ะ จะรอไม่ไหวเพราะว่าออกจากบ้านแต่เช้า แล้วก็กลับมาเย็นเกินไปค่ะ โลน่าจะอั้นฉี่ไม่ได้ค่ะ ว่าเขาเป็นผู้หญิง เขาจะฉี่ในที่ของเขาค่ะ มีผ้ารองไว้ แต่เปลี่ยนผ้าใหม่ค่ะ โลน่าจำกลิ่นไม่ได้ ก็เลยฉี่ที่พื้น ก็เลยให้อภัยค่ะ เรามาดูวิธีการทำความสะอาดนะคะ ว่าเราทำยังไงกำจัดกลิ่นยังไง ถึงให้มันหายเหม็น โลน่ามานี่ โลน่าจะทำผิดบ่อยๆค่ะ <laughs> ไม่เหมือนเกเก้ เกเก้ไม่ค่อย เกเก้ไม่ค่อยเคยทำเลยค่ะ ทำครั้ง ครั้งเดียว แล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลยค่ะ เกเก้จะเก่งมาก เป็นหมาที่รู้ภาษามากเลยค่ะ เกเก้จะฉ- จะฉลาด เกเก้ฉลาดไหม ฉลาดไหม ฉลาด หมาบ้ายอ เรามาดูวิธีการทำความสะอาดฉี่ของโลน่ากันเลยนะคะ ทำยังไงถึงไม่ให้มีกลิ่น สูตรนี้ทำบ่อยค่ะ เวลาอยู่เมืองไทย บ้านก็เป็นทาวน์เฮาส์ค่ะ หมาจะออกไปฉี่ข้างนอกไม่ได้ชอบฉี่ในบ้านค่ะ ก็เหมือนกับโลน่าล่ะค่ะ ชอบฉี่ใส่บ้านค่ะ แต่จะเป็นเฉพาะเวลาเราออกนอกบ้านนานๆ โลน่าจะรอไม่ไหวค่ะ แล้วก็ เปลี่ยนผ้าปูใหม่ด้วยค่ะ โลน่าจะจำกลิ่นตัวเองไม่ได้เพราะว่ามันยังใหม่อยู่ ก็เลยไม่ค่อยทำความสะอาดมาก ทิ้งรอยเอาไว้แล้วทิ้งกลิ่นให้เขาชินก่อนค่ะ แล้วค่อยทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้ง เมื่อก่อนจะเป็นผ้าขนหนูสีขาวค่ะ โลน่าจะ ฉี่แล้วก็ ถ่ายบนผ้าค่ะ ไม่เคยถ่ายข้างนอกเลย แต่ว่า ลองเปลี่ยนผ้าใหม่ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันทำความสะอาดง่ายกว่า แล้วคลิปต่อไปก็จะมีวิธีการทำความสะอาดผ้าที่โลน่าฉี่นะคะ ทำยังไงถึงไม่ให้มีกลิ่นติดเลย เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก็เลยลองมาใช้สูตรที่อยู่เมืองไทยค่ะ เอาน้ำ อันนี้มันเป็นขวดเปล่าเฉยๆนะคะ เอาน้ำเปล่าผสมกับน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำเปล่าครึ่งขวด น้ำส้มสายชูครึ่งขวดผสมเข้าด้วยกัน แล้วก็เขย่าเขย่าค่ะ แล้วก็เอามาใส่ขวด แล้วก็ฉีดฉีดพื้น ที่โลน่าได้ฉี่ไว้ค่ะ สูตรนี้จะดีมากเลยนะคะ กำจัดกลิ่นได้หายจริงๆ ตอนอยู่ที่บ้านใช้บ่อยค่ะ แต่ว่า จะใช้ผสมกับไฮเตอร์ด้วยฆ่าเชื้อโรค กลิ่นหาย เราไม่มีกลิ่นคาวด้วยค่ะ แล้วก็เช็ดเช็ดไปค่ะ ตอนแรกมันมีรอยฉี่อยู่ค่ะ แต่ว่ามันนานแล้วมันแห้งค่ะ ว่าในห้อง มันมีฮีเตอร์ค่ะ มันทำให้ น้ำแห้งลงไป ทำให้กลิ่นมันเกาะ พื้น เห็นไหม สีเหลืองมันก็จะเกาะมาเกาะที่ผ้าค่ะ มันจะไม่ไปเกาะที่พื้น ขนาดฝังอยู่นานนะคะ ขนาดเวลานานมากแล้วมันก็จะไม่เกาะซึมเข้าไปที่พื้น มันจะมาเกาะที่ผ้าสีเหลืองค่ะ เพราะว่า น้ำส้มไป ทำปฏิกิริยาอะไรสักอย่าง เวลาโลน่า จะกลับมาฉี่ที่เดิมก็ไม่มาแล้วค่ะ มาดมกลิ่นเราก็ไม่เจอแล้วค่ะ โลน่าจะฉี่เป็นบางวันค่ะ บางวันก็ไม่ฉี่ใส่ห้อง ถ้าเรากลับมาไว เพราะเราออกไปข้างนอกนานมากค่ะ ประมาณแปดชั่วโมง โลน่ารอไม่ไหวค่ะ ออกไปตั้งแต่หกโมงเช้ากลับมาประมาณห้าโมงเย็นค่ะ บางวันก็กลับมาไว โลน่าก็จะไม่ฉี่ เขาก็จะพาเขาไปฉี่ข้างนอก เช้าเย็น เนี่ยค่ะ แค่นี้ละค่ะ เคล็ดลับของเรา เพื่อนๆลองทำดูนะคะ สำหรับคนที่เลี้ยงหมาในคอนโด ถ้าหมาฉี่ใส่ที่นอนหรือว่าฉี่ใส่พื้นก็ลองทำดูค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีทำความสะอาดพรมที่โลน่าได้ฉี่ไว้ค่ะ ทำไมกลิ่นมันถึงหายไป อันนี้เป็นผ้าของโลน่าค่ะ จะสกปรกหน่อย จะไม่ทำความสะอาดตอนนี้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้เขาชินกลิ่นก่อน เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนใหม่ค่ะ เพราะว่ามันบางแล้วก็ทำความสะอาดง่าย แล้วมันก็ไม่ซึมด้วยค่ะ มันเป็นผ้านาโน วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกแรงทุกกำลังใจนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ บ๊ายบาย